KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าดื่มนมแล้วสูงจริงหรือ ดื่มนมเยอะๆนะลูกจะได้สูงๆโตไวๆปฏิเสธไม่ได้ว่าแทบทุกบ้านจะต้องได้ยินประโยคนี้อยากสูงก็ดื่มนมเยอะๆสิจ๊ะแต่กับบางคนดื่มนมแทบจะแทนน้ำเปล่าส่วนสูงก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากจากเดิมเท่าไหร่รู้อีกทีหมดวัยร่างกายหยุดสูงแล้วจ้าอย่างที่เราพอจะรู้กันนะคะว่าผู้หญิงจะหยุดสูงหลังจากมีประจำเดือนครั้งแรกประมาณ 3-5 ปีอายุเฉลี่ย 16-18 ปีส่วนผู้ชายจะหยุดสูงอายุประมาณ 20-22 ปีแต่ก็เป็นแค่การประมาณค่ะเพราะบางคนอาจสูงได้เรื่อยๆจนถึงอายุ 25 ปีขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยแต่ที่หลายคนอาจไม่รู้และไม่แน่ใจคือดื่มนมเยอะๆเนี่ยทำให้สูงได้จริงหรือบางคนก็เชื่อว่าจริงแน่ๆก็แม่ป้านะอาบอกมาแบบนั้นน่ะในนมมีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆในร่างกายมีโปรตีนสังกะสีฟอสฟอรัสวิตามิน A วิตามิน B2 โอเมก้า 3 6 9 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองสารอาหารหลักๆที่มีผลต่อกระดูกก็คือแคลเซียมค่ะและแคลเซียมก็ช่วยเรื่องความสูงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลักๆเลยจะเสริมสร้างให้กระดูกแข็งแรงเพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าส่วนแคลเซียมจะทำงานได้ดีช่วยยืดกระดูกให้เราสูงขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยแล้วยังต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เน้นอาหารที่มีฟอสฟอรัสเพื่อให้ร่างกายสามารถดึงแคลเซียมไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะอาหารที่มีฟอสฟอรัสก็อย่างเช่นธัญพืชเต้าหู้เครื่องในสัตว์กุ้งแห้งปลากรอบอาหารที่มียีสต์อย่างขนมปังและการพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นปัจจัยสำคัญนะชัดเจนแล้วนะคะว่าการดื่มนมเพียงอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้สูงแต่ต้องอาศัยหลายๆปัจจัยอย่างที่กล่าวมาค่ะทีนี้อาจมีคำถามว่าฝรั่งกินแค่นมกับขนมปังเป็นมื้อเช้าไม่เห็นต้องออกกำลังกายเลยทำไมสูงยาวเข่าดีกันทั้งนั้นคงต้องยกความดีความชอบให้กับพันธุกรรมของเขาค่ะที่มีความสูงโดยเฉลี่ยมากกว่าคนเอเชียอย่างเราๆอยู่แล้วนอกจากดื่มนมเป็นประจำจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้สูงขึ้นแล้วการดื่มนมที่ระบุว่ามีโปรตีนสูงก็ไม่ได้ช่วยให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมเช่นกันค่ะหากดื่มนมเป็นประจำก็ควรเลือกดื่มนมรสจืดหรือเลือกดื่มนมพร่องมันเนยแทนก็จะได้รับแคลเซียมเท่าเดิมแต่ไขมันน้อยลงค่ะ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก